ก็สวัสดีนะครับผม พบกันอีกแล้วนะฮะ โดยคลิปนี้นี่เดี๋ยวผมจะมาต่อจาก quest เลเวล 40 ซึ่งเมื่อเราเลเวล 45 แล้วเนี่ย เราก็จะทำ quest กันต่อนะครับ โดยคุยกับออเวนที่โบสถ์ของอาเดนนะครับผม เลือกที่ quest เลเวล 45 ถึง 52 นะครับผม กดรับเลยฮะ ก็จะเป็นการล่า monster เหมือนเดิมนะครับแต่เราจะไปฟาร์มกันสักหนึ่งรอบนะฮะ300 ตัวครับผม กดที่ใบสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว buff สักครู่นะ เมื่อเราออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย ออกมา สถานที่เก็บเลเวลระบบ buff ก็จะ buff ให้เองเลยนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยฮะเดี๋ยว ขอเดิน survey ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาปล่อยตรงนี้แล้วกันครับผม ปล่อยให้ตีจนครบ 300 ตัวนะฮะ แต่ที่นี่มอนจะ auto ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลัง quest เสร็จนะครับ ทีนี้ก็ครบ 300 ตัวแล้วครับผมค่อนข้างจะใช้เวลานานสักหน่อยนะฮะก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะฮะ เนื่องจากคนเยอะด้วยแล้วก็มอนยืนค่อนข้างจะห่างกันด้วยนะฮะในส่วนของ map นี้เนี่ย monster ก็จะมี skill ใบ้นะครับผมถ้าโดนใบ้นี่อาจจะลำบากหน่อยครับต้องมีประดับซาเคนต่างหูออเฟนนะครับผม ซึ่งจะช่วยป้องกันอาการติดใบ้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันต่อเลยนะครับ ให้เราส่ง quest ที่ออเวนนะครับผม ก็จะได้ของตอบแทนเล็กน้อยมานะฮะเมื่อเราส่ง quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ quest ต่อไปที่เราทำคือต้องการเลเวล52ถึง58นะครับให้เราไปเก็บเลเวลให้มากกว่า52ขึ้นไปหรือว่า58นะครับผมห้ามเกินนี้นะฮะถ้าเกินมันจะทำ quest ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลกันให้ครบ58ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ก็เลเวล58เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำ quest กันต่อเลยนะครับคุยกับออเวน ทีนี้ ก็ไป กำจัดมอนอีก400ตัวครับผมเปื่อยเลยฮะ ก็กด warp ใบเขียวนะครับ มอนที่นี่จะมีมอน auto อยู่นะครับผมต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมหาแหล่งก่อนนะฮะ คือพวกมอนธนูเนี่ยถ้ามันได้ยิงเราเมื่อไหร่เป็นอะไรที่เจ็บแสบมากนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ อ้าวโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อนผิดสูตรแล้ว เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวลองตีสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะครับ ก็เจ็บแสบอยู่นะอยากให้แบบมีของก่อนแล้วค่อยมาไม่ได้นะไม่งั้นมัน ได้มีโอกาสตายสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้มันตีไป400ตัว ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมฆ่ามอน 400 ตัวสำหรับมอน map เนี้ยมันค่อนข้างโหดนะครับตีแรงแล้วก็มี stun ด้วยครับสำหรับไอตัวธนูตัวเนี้ยฮะแล้วก็มี skill หลับอะไรอีกนะแนะนำให้ใส่เป็นเสื้อเกรด C ขึ้นไปน่าจะโอเคสุดแล้วครับถ้าเป็นเกรด D อาจจะต้องเจ็บก็เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเลยนะครับ คุยที่ออเวนนะครับผม เรียบร้อยรับ quest ต่อไปได้เลยนะ จุกๆกันไปครับอีก500ตัวครับผมโอเคนะกด warp ไวเขียวเหมือนเดิมนะ มอน map นี้ก็จะเป็นพวกวาคา เดี๋ยวผมขออนุญาตเดิน survey แป๊บนึงนะ มอนก็จะมี auto บ้างนะครับแต่ถ้า auto ทุกตัวก็ไม่น่าจะไหวนะฮะ จะมีแค่ Scout เท่านั้นนะครับที่ auto นะครับ ทุกครั้งที่เก็บเลเวลมอนเลเวลสูงๆแนะนำให้ใช้ใบ boost attack กับ boost defense ไว้เลยนะครับผมเพื่อเอาชัวร์นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถ้าเกิดเราตายบ่อยๆก็ เปอร์ก็จะลดเยอะแล้วก็ EXP เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับกว่าจะได้แต่ละเปอร์เนี่ยต้องใช้เวลาหลายนาทีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาบอทกันเลยนะเจอกันอีกทีก็หลังเสร็จแล้วกันนะครับค่อนข้างจะนานนิดนึงนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการกำจัดมอน500ตัว ก็สำหรับสายประชิดก็จะง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจาก monster แพ้อาวุธประเภทระยะประชิดนะครับ ส่วนการโจมตีก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะก็จะง่ายกว่าตรงเมื่อกี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเรา กลับไปส่ง quest กันดีกว่านะครับ ก็เรียบร้อยแล้วฮะ ต่อไปน่าจะประมาณเลเวล64แล้วครับ เดี๋ยวขอดูกันนะ โอเคครับเลเวล64ถึง70นะครับ ก็ขอตัวไปเก็บเลเวลซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเลเวล64นะครับตอนนี้ก็เลเวล64แล้วครับผมไวเหมือนโกหกเลยฮะ ทีนี้เรามารับ quest กันต่อเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ น่าจะประมาณ600ตัวรอบนี้ โอ้700ตัวครับผม กด warp ใบเขียวนะครับ เรามาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่ามันมอนเลเวล70ด้วยครับผม เดี๋ยวขอ test สักหนึ่งตัวก่อนนะ คือมอนแพ้อาวุธระยะประชิดก็จะง่ายหน่อยนะครับ วิธีการดูว่ามอนแพ้อะไรให้เราดูจากตรงนี้นะครับ คลิกแค่เราคลิกที่ชื่อมอนแล้วเราก็ไล่ดูเอาครับว่ามอนเป็นประเภทอะไร โจมตีแบบไหนป้องกันอะไรแพ้อาวุธอะไร ก็จะบอกตรงนี้นะครับผมนี่ก็เป็นมอนธาตุน้ำนะ เป็นประเภทสัตว์ การโจมตีหลักๆก็จะเป็น critical โอกาสคริเรื่องนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่อนต่ออาวุธระดับประชิดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบไปตีมอนแล้วเฮ้ยตีไม่เข้าเลยธนูยิงไม่เข้า คือมอนบางตัวมันกันธนูกันเวทอะไรเงี้ยต้องคอยดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหวดกันเลยดีกว่าเพราะมอนนี่ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวหามุมดีกว่า เดี๋ยวลองมา auto ดูก่อนนะว่าไหวหรือเปล่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการตีมอน700ตัวแล้วผมซึ่งใช้เวลาตีนี่เป็นชั่วโมงเลยนะครับ เนื่องจากมอนเนี่ยมันอยู่ห่างกันครับ เลยทำให้ค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะไปส่ง quest กันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลให้ครบเลเวล70 กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเลเวลสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเลเวล70 นะครับ ตอนนี้ก็เลเวล70เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ quest กันต่อเลยนะฮะ กดรับ quest เหมือนเดิมนะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วฮะ ฆ่ามอน 1,000 ตัวแล้ว คือ quest สุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราไปที่ Silent Valley นะครับ เดี๋ยวเรา warp จาก NPC ได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้จะไม่มีใบสีเขียวให้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องไป warp จาก NPC เอานะครับ เลือก warp ที่เลเวล70 เดี๋ยวลองทดสอบก่อนนะครับแต่มอนที่นี่นะค่อนข้างจะถึกนะครับ แถวๆนี้แล้วกันครับ ทีนี้ก็กด buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ Automatic Hunting นะครับผม ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการกำจัด monster 1,000 ตัว เดี๋ยวเรามาส่ง quest กันเลยนะครับผม ทีนี้ก็สิ้นสุด quest level 70 แล้วครับ ส่วน quest ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น quest เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีเลเวล76 ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้เลเวลยังไม่ถึงครับ เดี๋ยวเราต้องไปเวลกันต่อนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เลเวล76 เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำ quest เปลี่ยนอาชีพกันเลยดีกว่าครับ ก็คุยกับออเวนนะครับ แล้วก็รับ quest เลเวล76 นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไป กำจัดมอนที่Silent Valley นะครับผม เดี๋ยวเรา warp ไปเลยนะฮะ เมื่อถึงที่หมายแล้วเขาก็จะให้เรากำจัดบอทจำนวน 700 ตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเรา มาปล่อยบอทกันเลยนะครับ ให้ครบ 700 ตัวนะฮะ เอาละครับ เมื่อครบ 700 ตัวแล้วก็กลับมาส่งที่ออเวนนะครับผม โดย quest นี้เนี่ยจะให้ค่ามอนแค่ 700 ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิด quest มันขึ้นมาอีกครั้งก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เรากลับมาส่ง quest ตามปกติเลยนะครับผม เมื่อเราส่ง quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดที่มุมขวาล่างนะครับ กดคำว่าอาชีพนะครับ จากนั้นก็เลือกอาชีพคลาส3นะครับ กดยืนยันได้เลยฮะ
Congratulations. You have transferred to a new
ทีนี้เราก็ได้เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ quest การเปลี่ยนอาชีพ และการทำ quest ตั้งแต่เลเวล40 ถึงเลเวล76 นะครับผม ในส่วนของข้อมูลในเกมต่างๆเดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีฮะ